สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีความฝันเหมือนเดิมเนาะ ยิ่งใกล้วันหวยออกอะความฝันยิ่งยิ่งแม่น แล้วก็ตัวเลขก็จะหลากหลาย แล้วก็จะมึนเลขกันนิดนึง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ก็ปังมาให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ทุกคนก็ตัดสินใจซื้อเอาเองเนาะ ไม่ต้องถามปังเนาะ ว่าเลขอะไร เพราะว่าปังทำฝันเยอะแล้วปังมึนมากเลย มึนตัวเลข แล้วก็ไม่มีเวลาเก่งเก่งแล้วก็ไม่ได้ไปดูช่องอื่นเลย ก็จะติดตามแต่ของคุณอาร์มคนเดียวของคนอื่นปกติก็ดูอยู่นะ พักนี้ไม่เคยมีเวลาไปดูของคนอื่นเลย อ่า เริ่มจากฝันแรก ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกเลย ผู้หญิงฝันวันพุธที่ยี่สิบเจ็ด ฝันว่ามีเด็กที่เสียชีวิตไปแล้ว เป็นผีเด็กขึ้นมาบนบ้าน และเราอะถามเลขออกอะไร เด็กบอกว่าสี่แปดแปด และเราถามว่าถ้าเลขออกตัวนี้จริงต้องการอะไรไหม เด็กบอกว่าให้ทำบุญถวายยาแก้น้ำร้อนลวกให้ เด็กในฝันประมาณ สามถึงห้า ขวบ เป็นเด็กผู้หญิง เขาบอกว่าถูกไฟไหม้เสียชีวิต และเด็กก็เปิดท้องให้ดู มีเลือด มีแผลผุพองเต็มตัว ในฝันลางๆเหมือนมีเลขเจ็ดด้วย อันนี้ฝันดีนะ ถ้าเด็กบอกเลขอะไม่สี่แปดก็แปดแปดนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะออกงวดนี้งวดหน้าหรืองวดไหนนะ ต่อมาฝันว่าหวยออกข้างล่างแปดแปด เจ็บใจที่ไม่ได้ซื้อ เพราะเป็นเลขธูปที่จุดขอกับต้นวาสนา แล้วก็รอลุ้นข้างบนต่อออกห้าสามไม่ถูกอีก ในฝันโมโหมาก เพราะว่าแปดแปดเป็นเลขขอเจ้าที่ว่างั้น อันนี้มันคือในความฝันนะคะ ประมาณว่าเขาขอเจ้าที่ได้แปดแปดแต่ไม่ได้ซื้อนะ ต่อมาพี่หญิงฝันพฤหัสที่ยี่สิบแปด เช้าวันพระฝันว่าตัวเองไม่สบาย แล้วเซลล์ที่ออฟฟิศแกซื้อยามาให้ พอเราหายป่วย แกก็ถามว่าเอาค่ายา เราเลยถามว่ากี่บาท แกบอกว่าอย่างละสิบสามบาท มีห้าอย่าง ในฝันแก แกย้ำเราบ่อยมาก แกบอกว่า ก็ดีกว่าไปซื้อยาแพงๆกิน เราเลยบอกเคเคเดี๋ยวหนูเอาเงินให้ แล้วสะดุ้งตื่น ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่แปดฝันว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน บ้านเลขที่หกเจ็ด บางถามหวยหลานชายแต่ว่าหลานคนนี้พอให้งวดนี้ไปออกงวดหน้าอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยมีงวดแรกที่ว่าให้ตรงๆงวดนั้นเขาบอกเขาซื้อลอตเตอรี่ห้าสามเนาะมันก็มาย้อนออก แล้วพออีกงวดเขาบอกห้า ห้าศูนย์มันก็ไปย้อนออกทีหลังงวดนี้ถามเขาบอกว่าสี่เจ็ดหก ปางก็ว่าเอ๊ะเลขสี่เจ็ดหกมายังไงอะ เป็นอายุของอ่า รัฐมนตรีอะไรนะ นายกเนาะของประเทศญี่ปุ่น ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าฝันว่าไปแก้บน จุดประทัดได้เลขสองสองสี่กับหนึ่งเก้าแปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าฝันว่า รถน้องชายถูกชนท้ายทะเบียนสี่หนึ่งสอง ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าฝันว่า เด็กผู้หญิงบอกว่าเลขจะออกสามศูนย์แปดสองเด็กบอกสี่ตัวเลยนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่ารถไฟไหม้เกรียมทั้งคันเลยทะเบียนหกศูนย์หก เลขศูนย์หกจะไปตรงกับ ที่เขาฝันว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณถือกระบอกเซียมซีแล้วเขย่า มีเลขตกลงมาศูนย์หก ถ้าเรากลับหัวจะเป็นศูนย์เก้า ศูนย์เก้าจะเป็นอายุของราชินีพระพันปี ก็ ออกทุกปีเหมือนกันนะคะ คือ อายุของพวก เจ้าแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยเวลาถึงวันเกิดท่านน่ะจะก่อนวันเกิดหลังวันเกิดก็คือตามเอาไว้ เหมือนอายุพระเจ้าอยู่หัวน่ะปีที่แล้วหกสิบเก้าก็ออกปีนี้เจ็ดสิบก็ออก ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าฝันว่าท้อง มีคนถามว่าท้องกี่เดือนเราบอกว่าสองเดือนสามสัปดาห์ อายุคนฝันสามสิบสอง ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าฝันว่าไปขอหวยที่วัดจุฬามณีได้เลขสามเจ็ด ถ้าแปลงตัวเลขจะเป็นแปดเจ็ดกับสามหนึ่งนะคะ แต่ไม่แน่ก็ออกสามเจ็ด ตรงๆแล้วแต่แล้วแต่ใครฝันแม่น ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ฝันว่า ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปสองคน มีแต่ผู้หญิงขึ้นเนินสูงมาก แล้วป้ายทะเบียนหลุดออก เลยจอดรถมาเก็บไปให้ช่างซ่อม พอช่างซ่อมแล้วอันน็อตเป็นกลมๆอ่ะหนึ่งอันมาติดไว้ที่ป้ายทะเบียน ทะเบียนเก้าห้าศูนย์ สาม ต่อมาผู้หญิงฝันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ฝันว่า ไปที่โรงเรียนเก่าแล้วครูถามว่า ช่วยงานเท่าไหร่แฟนตอบว่าเจ็ดร้อย เราบอกว่าห้าร้อยพอค่ะแล้วมองไปที่โต๊ะเห็นเนื้อหมูวางเต็มเลยค่ะมีแต่ชิ้นใหญ่ๆต่อมาผู้ชายฝันวันพฤหัสที่ยี่สิบแปด ฝันว่าขับรถไปจอดที่ไหนสักแห่ง พอจอดรถมีคนสามคน เปิดประตูรถขึ้นมานั่งบนรถ เราก็บอกให้ลงก็ไม่ยอมลง เขาใส่ชุดแดงทั้งชุดทั้งสามคนน่ะเป็นเหมือนพ่อกับลูกชายแล้วก็ลูกสาว ทะเบียนรถหกเจ็ดหนึ่งแปด ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่ยี่สิบแปด ฝันเห็นหวยรางวัลที่หนึ่ง ออกเลขศูนย์เก้าหนึ่งสี่หนึ่งเก้า แล้วก็ฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์จอด หายเจอแต่ป้ายทะเบียนหล่นแปดหนึ่งหกแต่ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่ทะเบียนรถที่ใช้แต่เป็นในฝันที่เขาเห็นป้ายทะเบียนหล่นนะแปดหนึ่งหก ถ้ากลับตัวเลขอาจจะเป็นแปดหนึ่งสาม แปดเจ็ดหก สามหนึ่งหก เลขหนึ่งเท่ากับเลขเจ็ดเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งเป็นสองก็ได้แปดเป็นสามก็ได้ ต่อมาผู้ชายฝันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ฝันว่า กำลังไหว้พระ ขอพร มีฤาษีอุ้มพระพิฆเนศมา ยื่นธูปให้สิบดอก บอกให้ไหว้หลวงพ่อปลดหนี้วัดวายโย คนฝันเล่นแต่หวยรัฐบาลไทยนะคะ ต่อมาผู้ชายฝันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ฝันว่า รถหงายท้องล้อชี้ฟ้าทะเบียนรถห้าแปดเก้าห้า ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ดฝันมีคนเอาเข็มขัดเหล็กมาให้แล้วก็บอกเลขหนึ่งหกกับสี่สาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดฝันว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สี่ และรางวัลเลขท้ายหลายใบ มองดูหลักร้อยมีเลขห้าทุกใบเลขห้าศูนย์สี่ ในใจเอ๊ะทำไมเลขเก่างวดที่แล้ว ไม่แน่นะคะแมนยูลิเวอร์พูลงวดที่แล้วไม่ออกข้างหน้าแต่งวดนี้สี่ศูนย์อาจจะ งวดนี้มึนเลขเพราะว่าเราต้องตามตามเลขวันสำคัญเลขเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนาะเพราะว่าเป็นเดือนเกิดของท่านแล้วก็อายุท่านครบเจ็ดสิบพรรษาเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะคะ รหัสประจำพระองค์ เมื่อก่อนมันจำไม่ได้ว่าเก้าศูนย์สี่หรืออะไรแต่ตอนนี้เป็นเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์นี่แหละเพราะว่าท่านได้ขึ้นเป็นพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดฝัน ผู้หญิงมาบอกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งจะออกเก้าห้าหนึ่ง โอ้เมื่อเช้าปังก็ฝันห้าหนึ่งไปยังงงเลย ฝันอะไรเยอะแยะแต่ฝันไม่ค่อยแม่นแล้ว แต่อยากจะเล่า ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ยี่สิบห้า ฝันตอนใกล้เช้าฝันว่าบ้านพี่สาว ลูกพี่ลูกน้องจัดงานอะไรสักอย่าง แล้วเราเห็นสำรับข้าวเป็นถาดถาดวางอยู่ เหมือนถาดที่เขาถวายพระ วางอยู่ก็เลยหยิบอาหารกินสักพัก เห็นเขายกถาดข้าวไปเก็บมันเป็นสำรับข้าวที่คนกินเหลือตอนนั้นน่ะอ้วกพุ่งค่ะ วิ่งหาที่อ้วกวุ่นเลย บ้านเลขที่ห้าสิบ ที่เห็นว่าจัดงานนะ แต่บ้านอีกหลังเนี่ยบ้านเลขที่ยี่สิบ อายุคนฝันสามสิบแปดปีเพราะว่า มีคนไม่ให้พูดเลข ไม่ให้พูดเลขนั้นเพราะเป็นเลขแตกหักพอถึงเลขนี้ให้พูด เขาให้พูดเลขสามแปดเขาบอกว่าเลขแตกหักห้ามพูดปังก็ไปถามเขาว่าเลขแตกหักคือเลขอะไร เขามาเม้นบอกว่าสามเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่หกฝันว่าไปเที่ยว แล้วเดินมารถหาย เลยเดินตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนเช้าเดินไล่หาตามรีสอร์ทข้างๆที่เที่ยว ใช้รีโมทกดเปิดได้ยินเสียงรถร้อง เลยเดินไปดูเจอคนถอดชิ้นส่วนรถมาทำสีใหม่ เปลี่ยนจากสีดำเป็นเทาควันบุหรี่เราร้องไห้หนักมากในฝันสะดุ้งตื่น แล้วเผลอหลับต่อฝันต่อว่า โทรแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งทะเบียนรถทะเบียนรถนะคะสี่ศูนย์สามหนึ่ง เลขศูนย์สามหนึ่งก็มาอีกแล้ว ไม่รู้คิดถึงเลขนี้มากไปหรือเปล่า ต่อมาพี่หญิงฝันพฤหัสที่แปด ฝัน คล้ายมีธูปที่ไหม้แล้วแต่ยังคงตัวเป็นเส้นยาว ขดตัวเป็นเลขแปดเราก็พูดว่าแปด แล้วก็ขดตัวเป็นเลขเจ็ดเราก็พูดละเจ็ด แล้วก็ขดตัวเป็นเลขศูนย์แล้วก็พูดว่าศูนย์เห็นแค่แวบเดียว และอีกฝันฝันว่า ให้ตังแม่สิบแปดบาทเป็นเหรียญห้าสองเหรียญเหรียญบาทแปดเหรียญ ใส่ถุงรัดหนังยางอย่างดีอ้าวคลิปนี้มีความฝันเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะยังมีความฝันอีกแต่ยังไม่ได้ทำนะคะขอให้งวดนี้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีถูกหวยนะคะสวัสดีค่ะ